สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์ปกติฟังเพลงไหม
ก็ฟังอยู่บ้างหมอลำ
โอเคแล้วฟังเพลงร็อกไหม
ไม่เคยฟัง
ไม่ฟังเพลงร็อกเลยเหรอ
ไม่ฟัง
รู้จักวงร็อกในไทยบ้างไหม
บอดี้สแลม
รู้จักวงthreonine ไหม
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวพี่มีเพลงให้ฟังถ้าสมมติหนูจำรายละเอียดได้หรือว่าหนูร้องเพลงเขาได้สักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เลย100
โอเค
แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เลยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปลอบใจพี่ให้น้ำแก้วหนึ่ง
โอเค
โอเคอ่ะใส่หูฟัง ชื่อเพลงอะไรขำทำไมอ่ะหนูขำเพราะอะไรให้เหตุผลก่อนที่หนูขำเพราะอะไร
หนูไม่ได้ยินเนื้อเพลง
ไม่ได้ยินเนื้อเพลงเลยเพราะอะไร
ใช่ เสียงเพลงมันดังอ่ะ
เสียงเพลงมันดังเกินไปก็คือไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เกินไกล
ของอะไร
ที่เดิร์ดวัน เดิร์ดวัน
threonine ไม่เป็นไรตอบคำถามพี่ได้พี่ให้100
โอเค
ตั้งแต่หนูดู MV นี้มา คำถามคือว่า พี่หล่อไหม
สุด
เต็ม10เท่าไหร่
ๆคือหนูไม่เคยเห็นพระเอก MV คนไหนหล่อเท่านี้มาก่อน
เธอก็พูดไป แล้วเพลงอ่ะเพลงอ่ะเสียงจะดังแต่ฟังรู้เรื่องไหมฟังแล้วเป็นไง
ฟังรู้เรื่องค่ะแต่ว่าบางคำอ่ะมันช้าลงนิดนึงแบบเบา
มันเป็นที่คำใช่ไหมแต่ฟังแล้วพอไหม
ใช่ เพราะ
เต็ม10เท่าไหร่
ให้100
Perfect.
อันนี้คืออะไรคะ
แปะมือโอเคเดี๋ยวจะหาว่าช่องเราแอคนี่100ไป
ขอบคุณค่ะ
เจอไม้ได้ที่ไหนครับ
TikTok ค่ะไม้เพื่อนเรียกเม่นนะคะตามกันได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ